อ่า แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นน้ำผึ้งที่ติดไฟ วันนี้เจ๊ปานจะมาชวนทดสอบว่าน้ำผึ้งที่เราซื้อมาใช้เป็นน้ำผึ้งแท้หรือว่าน้ำผึ้งเทียมนะคะเพื่อนๆ ที่เจ๊ปานซื้อมาเนี่ยเจ๊ปานก็ใช้ไประดับหนึ่งแล้วนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้จะมีทั้งหมดสามวิธีที่จะมาทดสอบว่าน้ำผึ้งที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้แท้หรือเทียมนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะคะ เราจะดมกลิ่นน้ำน้ำผึ้งนะคะ ถ้าน้ำผึ้งเขาเป็นน้ำผึ้งแท้เนี่ยกลิ่นเขาจะหอมพฤกษา หอมแบบเอ่อธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่กลิ่นน้ำตาล อันนี้เพื่อนๆดมพิสูจน์ดูก่อนได้นะคะ ของเจ๊ปานก็หอมดีนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปนะคะ หาน้ำมาแก้วหนึ่ง เราจะเอาน้ำเปล่านะคะ แล้วเอาน้ำผึ้งเนี่ยหยดลงไปนะคะ น้ำผึ้งที่เป็นน้ำผึ้งแท้เนี่ย เวลาเราคน มันจะไม่ค่อยละลายง่ายๆนะคะ เพื่อนๆ มันก็ยังจับตัวเป็นก้อนอยู่ อันนี้เจ๊ปานลองคนละ มันก็ยังไม่ละลายสักทีเดียวนะคะ ใช้เวลาคนอยู่เหมือนกัน ละลายเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ใช้เวลาละลายอยู่ค่ะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะคะ เป็นวิธีง่ายๆ ก็คือเราจะเอาน้ำผึ้งหยดลงไปในทิชชู่ ถ้ามีส่วนผสมของน้ำหรือว่าของปลอมเนี่ย มันจะทำให้ทิชชู่มีสีน้ำกระจายออกไปนะคะ แต่เดี๋ยวมาดูอันนี้ว่าน้ำมันจะกระจายออกไปในทิชชู่ไหม อ่า เพื่อนๆดูใกล้ๆเลยนะคะ อันเนี้ยมันน่าจะเป็นของแท้เพราะว่าไม่มีน้ำรอบๆที่จะกระจายออกเป็นความเอ่อเข้มข้นของน้ำผึ้งล้วนๆเลยนะคะ มันก็จะไม่กระจาย อันนี้คือของเจ๊ปานเป็นน้ำผึ้งน่าจะเป็นน้ำผึ้งแท้ค่ะเพื่อนๆ วิธีสุดท้ายนะคะ เราจะหาไม้ปลายแหลม ไม้ลูกชิ้นไม้อะไรก็ได้นะคะ เราจะเอามาจุ่มน้ำผึ้งแล้วก็ดูติดไฟหรือเปล่า ถ้าติดไฟก็เป็นน้ำผึ้งแท้อ่า แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นน้ำผึ้งที่ติดไฟ ทีนี้ก็ได้ใช้น้ำผึ้งอย่างสบายใจแล้วค่ะเพื่อนๆ เราจะได้รู้ว่าที่เราซื้อมาเป็นน้ำผึ้งแท้หรือเทียมนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ทำขั้นตอนง่ายๆไม่กี่วิธีก็สามารถเช็คนะว่าน้ำผึ้งแท้หรือเทียมได้ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ